สตาร์ทอัพที่เราได้ยินกันบ่อยๆนั้น จริงๆ แล้วมีผู้ให้คำนิยามสตาร์ทอัพอยู่หลายรูปแบบเลยทีเดียว แต่รวมๆ แล้วสตาร์ทอัพเหมือนเป็นบริษัทเล็กๆ ที่อาจมีเจ้าของเพียงคนเดียว หรือทำธุรกิจในรูปแบบ partnership สตาร์ทอัพถูกออกแบบให้เติบโตได้อย่างรวดเร็ว และสามารถลดหรือขยายขนาดได้ง่าย เรามักคุ้นเคยกับสตาร์ทอัพที่นำเสนอผลิตภัณฑ์หรือบริการที่ใช้เทคโนโลยีเป็นส่วนมาก นั่นเป็นเพราะสตาร์ทอัพส่วนใหญ่จะเน้นการพัฒนาเทคโนโลยีใหม่ๆ เพื่อตอบสนองความต้องการของตลาด โดยใช้เทคโนโลยีในด้านต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นแอปพลิเคชันเกี่ยวกับ e-commerce Food Delivery Education Healthy หรือแม้กระทั่งแอปจัดหาคู่ ที่เราสามารถพบเห็นได้หลายแพลตฟอร์มในปัจจุบัน สตาร์ทอัพหาเงินทุนอย่างไร สตาร์ทอัพมีวิธีหาเงินทุนอยู่หลักๆ 4 แบบ ได้แก่ Bootstrapping หรือการใช้เงินทุนของตัวเอง Crowdfunding การนำผลงานตัวเองไปไว้บนแพลตฟอร์ม Venture Capital เป็นผู้บริหารเงินทุนและลงทุนอย่างมืออาชีพ ที่จะลงทุนกับสตาร์ทอัพที่มีศักยภาพสูง มีความโดดเด่น Angel Investment คือการหานักลงทุนที่มีความสนใจและมีความเชี่ยวชาญ และนักลงทุนกลุ่มนี้มักออกจากการลงทุนเมื่อสตาร์ทอัพรายนั้นเติบโตจนเข้าตลาดหลักทรัพย์ หรือถูกซื้อจากนักลงทุนรายอื่น การทำธุรกิจสตาร์ทอัพให้ประสบความสำเร็จคือ การต้องมีไอเดียพัฒนา มีความแปลกใหม่ ไปจนถึงวิธีการแก้ไขปัญหาต่างๆ เพื่อให้เป็นที่น่าสนใจได้รับความนิยมจากความต้องการมากยิ่งขึ้น และนำความคิดสร้างสรรค์ของตัวเอง พัฒนาต่อยอดไปจนถึงการเป็นธุรกิจในอนาคต และนี่คือธุรกิจยุคใหม่ที่นักไอเดียทั้งหลายไม่ควรพลาด